สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bikevibe แหล่งรวมความเคลื่อนไหวของโลกมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งตำนานที่กลับมาในโฉมใหม่สุดดุดันกับ Yamaha XSR900 ปี 2026 รถแนว naked retro ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและดีไซน์คลาสสิกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Yamaha XSR900 รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Sport Heritage ที่สืบทอดจากยุค 80S แต่ครั้งนี้ Yamaha จัดเต็มด้วยการอัปเกรดหอลายจุดทั้งเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง และดีไซน์ที่มีความสปอร์ตและโมเดิร์นยิ่งขึ้น ตัวถังยังคงสไตล์ย้อนยุคแต่เพิ่มความเฉียบคมด้วยเส้นสายที่ทันสมัยและวัสดุคุณภาพสูงที่ช่วยให้รถดูพรีเมียมตั้งแต่หน้าจรดท้าย Yamaha XSR900 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงขนาด 890 cc แบบ CP3 Generation ล่าสุดให้พลังสูงสุดถึง 119 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 93 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและเร้าใจในทุกการเร่งแซง เครื่องยนต์บล็อกนี้ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองดีขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม แถมยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 บวกทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เฟรมของ XSR 900 2026 เป็นแบบ DA Cast Delta Box อลูมิเนียมน้ำหนักเบาเช่นเดียวกับ MT-09 และได้มีการปรับตำแหน่งจุดยึดให้การทรงตัวดียิ่งขึ้น ช่วงล่างด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ KYB ขนาด 41 มิลลิเมตรที่สามารถปรับได้ทุกระดับ ส่วนด้านหลังเป็นแบบโมโนช็อคพร้อมปรับค่า preload และ rebound ได้ทำให้รองรับการขับขี่ทั้งแบบสบายๆ หรือแบบบู๊เต็มพิกัดก็เอาอยู่ระบบเบรกก็จัดเต็มเช่นกันด้านหน้าเป็นดิสคู่ขนาด 298 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ radial mount จาก Brembo ส่วนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 245 มิลลิเมตรมาพร้อมระบบ ABS แบบ Cornering ABS ที่ควบคุมด้วย IMU 6 แกน เพื่อให้การเบรกปลอดภัยและมั่นใจในทุกโค้ง Yamaha ยังได้ติดตั้งระบบ Traction Control Slide Control Lift Control และ Cruise Control มาให้ครบนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบให้เลือกใช้งานตามสไตล์ผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต Street Rain หรือ Custom ก็สามารถปรับได้ง่ายผ่านหน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป MyRideLink ทำให้สามารถดูข้อมูลการเดินทาง การแจ้งเตือนหรือแม้กระทั่งปรับการตั้งค่ารถได้จากมือถือโดยตรง ด้านดีไซน์ Yamaha XSR900 2026 ได้รับแรงบันดาลใจจากรถสปอร์ตยุค 80 แต่ปรับให้ดูเฉียบและร่วมสมัยมากขึ้น โคมไฟหน้าทรงกลมแบบ LED พร้อม Daytime Running Light รอบวงให้ลุคคลาสสิกแต่เท่แบบโมเดิร์น ถังน้ำมันทรงกล้ามแบบใหม่ช่วยเพิ่มความบึกบึน เบาะนั่งทรงแบนพร้อมตะเข็บเย็บย้อนยุคที่เข้ากับท้ายรถทรงตูดเป็ดสไตล์เรโทร ด้านล่างยังมีท่อไอเสียสั้นทรงสปอร์ตที่ให้เสียงคำรามเร้าใจตามแบบฉบับของเครื่อง 3 สูบใครที่ชอบแนวคาเฟ่หรือ naked คลาสสิกต้องถูกใจแน่นอน น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 193 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าควบคุมง่ายและสมดุลดีมาก ตัวแฮนด์ถูกปรับให้สูงขึ้นเล็กน้อยกว่ารุ่นก่อนเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะไกล ส่วนความสูงเบาะอยู่ที่ 810 มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขับส่วนใหญ่สามารถวางเท้าได้อย่างมั่นใจยามาฮ่ายังนำเสนอสีใหม่ทั้งหมด 3 สีได้แก่ Legend Blue Silver Heritage และ Midnight Black ซึ่งแต่ละสีมีเสน่ห์เฉพาะตัวตอบโจทย์ทั้งสายคลาสสิกและสายสปอร์ต สำหรับราคาจำหน่าย Yamaha XSR 900 ปี 2026 ในตลาดยุโรปเปิดตัวที่ประมาณ 11,999 ยูโร หรือราวๆ 475,000 บาทไทย ส่วนราคาคาดการณ์ในประเทศไทยหากมีการนำเข้าอย่างเป็นทางการน่าจะอยู่ราว 489,000 ถึง 520,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมที่ให้มาสำหรับใครที่รักในสไตล์เรโทรแต่ไม่อยากละทิ้งความแรงและเทคโนโลยี Yamaha XSR900 2026 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดทั้งในเรื่องความงามและสมรรถนะ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ให้ทั้งอารมณ์ดิบและความประณีตในคันเดียว เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตได้อย่างลงตัว หากชอบความคลาสสิกที่ซ่อนพลังความแรงแบบล้ำยุค Yamaha XSR900 รุ่นนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikevibe เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากวงการบิ๊กไบค์ทั่วโลกแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ